ฮะ <laughs> ไอ้นี่เอาอีกแล้วไอ้นี่เอาอีกแล้วนะไอ้ตาโปนตาโปนนะครับตาโปน ตาโปนใหม่ครับ เปิดประเทศไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เปิดประเทศไม่ใช่เรื่องง่ายนะ จะเปิดคิดจะเปิดก็เปิดคิดจะปิดก็ปิดอ้ออะไรวะเนี่ยเออ เออจะเปิดก็เปิดจะปิดก็ปิดอ้อ เออเนี่ย <laughs> สสวิโรจน์คิดจะเปิดก็เปิดคิดจะปิดก็ปิดอ้อ <laughs> อะไรอ่ะ นะไอ้พวกย้อนแย้งนะครับอเล่นแอดมินขอเพิ่มฉายาให้มันอีกก็แล้วกัน นะไอ้ม็อบย้อนแย้งเดี๋ยวขอเร่งแอร์หน่อยร้อน โอ้ย เดี๋ยวต้องไปทำธุระแจ้งเกิดลูกอีกเนี่ยนะฮะต้องไปทำแจ้งแจ้งย้ายทะเบียนอีก ก็เลยถือโอกาสอัดคลิปซะหน่อย เนี่ยฮะ เปิดก็ด่าไม่เปิดก็ด่าตอนพอตอนเขาจะปิดนะมึงก็บอกโอ้ประเทศ ประเทศแย่อยู่แล้วจะปิดทำไมอ่ะ ว่ามันจะจะปิดทำไมอ่ะ ปิดทำไม อ่ะ ปิดทำเพื่อคนจะตายห่าตายเหอะ <coughs> เศรษฐกิจแย่กันหมดแล้วจะปิดทำไมจะปิดทำไมพอตอนเขาจะปิดแล้วนะโอ้ก็จะล็อกดาวน์ทำไมล็อกดาวน์ทำไมอยู่นั่นแหละ พอตอนเขาจะเปิดนะโอ้เปิดทำไมเปิดทำไมโอ้ใครเขาจะมาใครเขาจะมา ใครเขาจะมาเที่ยวโอ้ย เปิดทำไมนี่ไอ้พวกย้อนแย้ง กูขอให้ได้ค้านอ่ะกูขอให้ได้แบบ ขัดแข้งขัดขาทุกเรื่องอ่ะนะ เออกูไม่รู้จะกูไม่รู้จะอะไรอ่ะ discredit กูไม่รู้จะบูลลี่ด้อยค่าลุงยังไงแล้วคือแบบ กูแบบว่าเออ ค้านแม่งทุกเรื่องอ่ะ นะ จะไอ้นั่นก็ค้านจะไอ้นี่ก็ค้าน ค้านไม่ไงหมด ค้านแบบตะพึดตะพือค้านแบบตะกะพิสดารอีกนะฮะ ค้านแบบไม่มีตรรกะก็เอาอ่ะ นะ เขาจะเปิดประเทศก็ตามเป็นไปตามโรดแมพเนี่ยก็เหมือนในตอนนั้นน่ะวัคซีนน่ะเดี๋ยวไอ้นั่นก็นี่อันนี้ก็ไม่เอาอันนั่นก็ไม่เอาพออันนี้มาก็ไม่เอาพออันนี้ก็ไม่ฉีดอันนั่นก็ไม่ฉีด โอ้ เนี่ยพอเขาจะเปิดก็อันนี้ก็ไม่เปิดอันนี้ก็ไม่เปิดอันนี้ก็ไม่ปิดอย่างเงี้ย เหมือนคณะตลกคณะอะไรมึงพวกฝ่ายค้านน่ะมึงไม่มีสาระเป็นชิ้นเป็นอันเลยว่ะ นะแทนที่มึงจะไปตรวจสอบเออ นะทุจริตว่าลุงเนี่ยทุจริตอะไรกันอยู่ในสภาเนี่ยมึงก็ไม่มีประโยชน์หาเหวอะไรเลย มึงก็มาค้านเลอะเทอะค้านไร้สาระขอให้กูได้ด่าขอให้กูได้ว่า ฮะ เขาก็เป็นไปตามโรดแมพร้อยยี่สิบวันนะพวกมึงก็ค้านตอนที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มึงก็ไปด้อยค่าเขาปราสาททรายพังแน่ปราสาททรายพังแน่อีทอนอีทอนก็ไปเที่ยว สบายชัยเจิบล่องเรือเฉิบไปเห็นไหมน่ะปราสาททรายพังแน่นะ มึงก็ไปค้านสุดท้ายมึงก็ไปเที่ยวเอง มึงก็ไปกักตัว เออพวกมึงนี่มันย้อนแย้งทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกมึงทุกอย่างที่มึงทำนี่มันย้อนแย้ง ไอ้ม็อบย้อนแย้ง ไอ้ฝ่ายค้านย้อนแย้ง นะ ไอ้พวกย้อนแย้งไร้ตรรกะไร้ซึ่งเหตุผล เออ เสียดายภาษีกูว่ามีภาษีเอาเอาเงินเดือนพวกมึงมาจ่ายภาษีแอดมินดีกว่าวะว่าเอามาจ่ายเงินเดือนเป็นสสแอดมินไปเป็นสสดีกว่าวะ เสียดายภาษีพวกมึงวะ ฮะ ย้อนแย้งมันทุกเรื่องอ่ะ ฮะ โอ้ เหนื่อยใจว่ามีฝ่ายค้านแบบพวกมึงเนี่ยเสียดายภาษีเสียดายภาษีว่ะ นะเงินโอ้โหเป็นกี่ล้านน่ะจ่ายภาษีจ่ายเงินเดือนพวกมึงน่ะ เสียดายภาษีจริงๆเลยว่ะ เออ ตาพืชตาพืออยากจะค้านอะไร ถ้ามึงว่าล่าลุงนะว่าลุงบอกว่าอะไรนะ อยากจะปิดก็ปิดอยากจะเปิดก็เปิดเนี่ยแอดมินก็ขอว่าคืนได้ไหม บอกโอ้อยากจะค้านก็ค้านนั่นอยากจะค้านก็ค้านนี่ นึกอยากจะค้านก็ค้านค้านค้านมั่วซั่วมั่วแหลก ค้านแบบไม่มีตรรกะไม่มีเหตุผล ขอให้ได้ค้าน เออ มึงไปค้านอยู่ในม็อบนู่นนะไปมึงไปบอกม็อบนู่นนะเขาจะเปิดประเทศแล้วน่ะ มึงบอกมึงช่วยเลิกชุมนุมก่อนได้ไหม มึงไปช่วยบอกม็อบพวกมึงก่อนได้ไหมบอกเอ้ยมึงเลิกชุมนุมก่อนได้ไหมเขาจะเปิดประเทศแล้วเนี่ยประเทศไทยจะได้รับเงินรับทองบอกโอ้ไม่มีจะแดกไม่มีจะแดกพอเขาจะเปิดประเทศก็บอกเออเปิดทำไมเปิดทำไม โอ้ย ศูนย์นะคักพี่น้องไอ้ศูนย์บักคักเลย โอ้ยศูนย์น้ำมูหานี่